สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BF Brief กับผมธนงขันทองครับ นายโจไบเดนนะครับออกมาแสดงท่าทีต่อจีนนะครับ โดยบอกว่าสหรัฐอเมริกากำลังเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะรับมือการแข่งขันที่รุนแรงจากประเทศจีน อย่างไรก็ตามนะครับเขาจะไม่ใช้วิธีการของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในการดีลกับจีนนะครับ โดยจะพึ่งพาเรื่องของนโยบายทางด้านพหุภาคีนะครับ หรือว่าเล่นตามกฎเกณฑ์ที่มีอยู่นะครับ แทนที่จะใช้นโยบายกดดันในรูปแบบของทวิภาคี เหมือนอย่างอดีตประธานาธิบดีคนก่อนที่ใช้กับจีนนะครับ นายโจไบเดนบอกว่าไม่มีผู้นำโลกคนใดรู้จักประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ดีกว่าเขานะครับ เพราะว่าในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีสมัยของประธานาธิบดีบารักโอบามา เขาได้มีการติดต่อพูดคุยกับนายสีจิ้นผิงนะครับเป็นประจำนะครับเขาบอกว่าสีจิ้นผิงเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ tough หรือว่าเข้มแข็งนะครับ แต่ว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเลยนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะมีท่าทีหรือว่าจะมีนโยบายที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศดีขึ้นหรือไม่เพื่อจะลดความตึงเครียด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์คนทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ